สวัสดีจ้า สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นคลิปสั้นนะคะ เพราะว่าอยากจะนำเสนอเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงได้มีการโพสต์ ภาพนี้ปรากฏอยู่ในเพจของทางพระพุทธศาสนาเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งเราก็แปลกใจอยู่ ถ้าเราเข้าไปดูในข่าวสารงานพระพุทธศาสนาเขาก็จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง แล้วนอกจากนี้ก็ยังได้นำเสนอภาพนี้เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา แต่มันก็เป็นภาพเก่า เพราะว่าถ้าทุกคนได้เห็นก็คงจะทราบนะคะว่าซีนพวกนี้มันเป็นซีนงานคู่ที่มันผ่านมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน ปัจจุบันนี้เจ้าคุณพระก็อยู่ที่ประเทศเยอรมนีระยะยาวเลย ดังนั้นก่อนที่จะไปทบทวนความจำกันไประลึกถึงเจ้าคุณพระกัน อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า หากย้อนกลับไปในวันที่ เจ็ด เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหลวงทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ใน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้โพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปนมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หรือว่าประยุทธ์ ประยุทโต การนี้ทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ประยุทโต ถ้าอ่านออกเสียงภาษาบาลีผิดพลาดขออภัยด้วยจ้ะ การนี้ทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ประยุทโต และพระเทพพัชรยานมุนี หรือว่าชอนไมเคิล ชีเออร์ตัน ณ สำนักสหปฏิบัติเขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นการส่วนพระองค์ ในยามนี้ที่ข่าวของนางในกำลังเป็นประเด็น มีการโพสต์อะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นนางในคนไหนก็มักจะเป็นจุดที่น่าสนใจ ดังนั้นในเพจของข่าวสารงานพระพุทธศาสนาเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา มีการโพสต์ภาพของทางเจ้าคุณพระขึ้นมา มันก็เป็นที่น่าสนใจว่าเพราะอะไรเขาถึงได้โพสต์ภาพนี้ จะบอกว่าในเพจนี้เขาสนับสนุนทางเจ้าคุณพระจะเป็นไปได้หรือเปล่า เราก็เลยอยากนำเสนอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าในมุมมองของเพื่อนๆ คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ที่สามารถหวนรำลึกกลับมาโพสต์ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไร ก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของเจ้าคุณพระ หรือไม่ใช่แฟนคลับของเจ้าคุณพระก็ตาม ในคลิปที่ผ่านมานะที่ได้พูดไปก็ปรากฏว่ามีแฟนคลับของเจ้าคุณพระมากมายนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไรเสียก็จะรอเจ้าคุณพระบางคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความไม่เหมาะสมของประภัสสรด้วยรวมทั้งอรอนงค์แต่ก็จะมีบางคนก็บอกว่าประภัสสรนั้นสวยงามน่ารักนะบางคนก็จะชื่นชมอรอนงค์อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนแต่ว่าก็จะมีแฟนคลับของเราตัวยงนะคะที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณศรีรัตน์นะคะบอกว่าอยู่ในร่องในรอยมากที่สุดประชาชนนั้นรักทางท่านผู้หญิงศรีรัตน์อยากให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์กลับมาอันนี้ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้เดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวสารงานพระพุทธศาสนานะที่มีการโพสต์เอาไว้เมื่อ สองชั่วโมงที่ผ่านมาที่พำนักของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจ้าประคุณประยุทธ์ประยุทโตหรือเจ้าประคุณอาจารย์นั้นปัจจุบันอยู่ที่สุพรรณแต่เป็นสุพรรณระยะสุดท้ายใกล้จะกลายเป็นกาญจนบุรีเต็มทีขนาดคณะหอจดหมายเหตุพุทธทาสแล่นออกจากกรุงเทพแต่ช่วงสายกว่าจะถึงสำนักของเจ้าประคุณอาจารย์เอาก็เมื่อใกล้บ่ายสองแล้วและด้วยความใกล้กาญจนบุรีบวกกับความหน้าร้อนแบบมหันตฤดูนี้ทำให้แม้จะได้โดยสารอยู่ในเบนซ์แอร์เย็นฉ่ำเมื่อทอดตาดูความเจิดจ้าของดินที่สะท้อนแดดเที่ยงวันสองฟากถนนแล้วกลับชวนให้ประวัตินึกถึงการขึ้นรถบัสพัดลมของกรมการรักษาดินแดนไปเข้าค่ายฝึกรอดอที่เขาชนไก่ตั้งแต่เมื่อ สิบยี่สิบ ปีมาแล้วมากกว่า รู้สึกถึงขอบหน้าต่างรถทัวร์ที่แดดเที่ยงเผาจนทำเอาสะดุ้งยามเผลอเอาศอกไปเท้าในครั้งกระนั้นก็ยังดูสมจริงสมจังในความทรงจำเสียยิ่งกว่าประชาธิปไตยในช่วงที่ผ่านมา เมื่อไปถึงสำนักของเจ้าประคุณอาจารย์แดดกำลังเปรี้ยงได้ที่คณะหอจดหมายเหตุเดินหยีตาเข้าไปที่กุฏิไม้เรียบง่ายที่เจ้าประคุณพำนักและใช้รับแขก ชายทุ่งอันเป็นที่ตั้งกุฏิโล่งแห้งไม่แพ้เขาชนไก่จริงๆเฟื่องฟ้าใกล้ๆกุฏิถึงได้ออกดอกงามนัก ที่นี่ไม่มีร่มเงาจากไม้ใหญ่บดบังแผ่นฟ้าดอกจึงเฟื่องได้สมชื่อ ด้วยสุขภาพของเจ้าประคุณอาจารย์ที่เคยป่วยด้วยวัณโรคถึงกับไอเป็นลอลิงและใช้งานปอดได้เพียงแค่ข้างเดียวจนแม้ก่อนโรคระบาดท่านก็ระบมเจ็บปอดหรือไอกำเริบได้จากเพียงการพูดสนทนาจนต้องหลบมาอยู่เงียบๆในที่ห่างไกลเช่นนี้ประกอบกับภาวะสุขภาพอื่นๆที่ทำให้ท่านไม่อาจฉีดวัคซีนในโรคระบาดได้ ทางสำนักของท่านจึงลาดเสื่อเอาไว้ใต้ร่มผ้าสแลน หน้ากุฏิไว้ให้เป็นที่นั่งของแขก เพื่อให้พอมีระยะห่างจากท่านเจ้าประคุณที่นั่งอยู่บริเวณนอกชานของกุฏิ ถือเป็นมาตรการสร้างระยะในการลดความเสี่ยง ใต้ร่มสแลนที่อุ่นด้วยความร้อนจนผู้มาเยือนเหงื่อไคลไหลเป็นสายตามแนวสันหลัง แม้เพียงนั่งอยู่เฉยๆ เราได้นั่งดูความน้อยของกุฏิเจ้าประคุณอาจารย์ด้วยความประหลาดใจ รูปพรรณของกุฏินี้แม้จะทำจากไม้จริง แต่เมื่อเทียบกับบ้านของชาวบ้านทั่วไปก็นับว่าไม่ได้หรูหรากว่ามากนัก และหากเทียบกับชนชั้นกลางก็เรียกได้ว่าดูน้อยจนควรต้องเรียกว่าขาดแคลน เพราะทอดตาไปทั้งกุฏิ นอกจากหนังสือกองสองกองแล้วก็ไม่เห็นอะไรอีกมากนัก ไม่มีโต๊ะหรือตั่งมุก ไม่มีโซฟาหลุยส์แบบที่เคยเห็นจากกุฏิเกจิบุญหนักศักดิ์ใหญ่ เราไม่เห็นแม้แต่แอร์บนผนัง เก้าอี้ของตัวอาจารย์เองเป็นเพียงเก้าอี้พลาสติกสวดอภิธรรมแบบที่ซ้อนเป็นแถวๆตามศาลาวัดหรือว่าโต๊ะจีน จะต่างก็แต่ว่าของที่วัดหรือว่าโต๊ะจีนนั้นบางทีอาจมีผ้าขาวคลุม กระทั่งรอบกุฏิก็ไม่ได้มีแนวไม้ร่มครึ้มสวยๆแบบวัดป่าทั่วไป ในคัมภีร์มักจะมีการกล่าวถึงสุญญาคาระนิ หรือเรือนว่างที่พระพุทธเจ้าชี้ให้พระภิกษุไปสู่เพื่อบำเพ็ญความเพียร ดูกรภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเพ่ง อย่าประมาท อย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลังเลย นี่เป็นอนุสาสนีของเราเพื่อเธอทั้งหลาย กุฏิของอาจารย์ก็จะดูว่างขั้นนั้น เอาเป็นว่านอกจากความเคารพอันสูงสุดที่ผู้มาเยือนมีให้ต่อพระสงฆ์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นเพชรน้ำเอกแห่งพุทธจักรโลก และหนึ่งในเก้าสมเด็จพระราชาคณะผู้ทรงสมณศักดิ์สูงสุดในยามประเทศรองจากสมเด็จพระสังฆราช ไม่มีสิ่งอื่นใดที่บ่งบอกความเป็นสมเด็จของเจ้าประคุณประยุทธ์อีก ยศช้างขุนนางพระที่แท้เห็นก็จะเป็นเช่นนี้ สมมุติที่มีความหมายกับคนทั่วแผ่นดินไม่มีน้ำหนักอะไรกับเจ้าตัว ยศไม่อาจเปลี่ยนช้างให้ลืมสัญชาตญาณ ตำแหน่งขุนนางก็ย่อมไม่เปลี่ยนพระให้ลืมสมณวิสัยของการเป็นผู้มักน้อยสันโดษเช่นกัน ว่าไปแล้วอย่าว่าแต่ตำแหน่งในสุพรรณบัตรเลย แม้กระทั่งของจริงแท้อย่างอาการอาพาธยังดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนเจ้าประคุณอาจารย์ไม่ได้ อย่างที่บอกแล้วใครก็รู้ว่าเจ้าประคุณประยุทธ์นั้นป่วยด้วยโรครุมเร้ามากมาย จนต้องเร้นกายมาอยู่ในที่ห่างไกล และพบแขกแต่น้อยเพื่อถนอมสุขภาพให้ยืนระยะได้โดยไม่เสื่อมเร็วไปนัก แต่ด้วยคราวนี้ครบโอกาสครบรอบ สิบสอง ปี คณะหอจดหมายเหตุจึงได้ขอเข้าพบเป็นกรณีพิเศษ เพื่อขอแนวทางสำหรับการดำเนินการหอในระยะต่อไป เจ้าประคุณอาจารย์ออกตัวว่าด้วยอาการป่วย ความคิดของท่านเริ่มที่จะไม่ประติดประต่อ บางทีก็นึกถึงประเด็นจะพูดแล้วก็ลืม ทำให้ไม่ราบรื่น แต่ใครล่ะจะคิดว่าหลังจากทางหอจดหมายเหตุ รายงานให้ทราบถึงสิ่งที่ได้ทำและจะทำ สิ่งที่เกิดก็คือเจ้าประคุณไม่ได้แค่รับทราบแบบผ่านๆ แต่ได้ไล่เรียงถึงแนวคิดของท่านเกี่ยวกับการทำงานหอจดหมายเหตุอย่างต่อเนื่อง มีความเชื่อมโยงเป็นระบบร้อยรัดอยู่ด้วยพุทธพจน์ สนับสนุนเหมาะเจาะอย่างที่ใครที่เคยได้อ่านงานเขียนของท่าน ย่อมนึกออกเป็นเวลาต่อเนื่องกว่า แปดสิบ นาที ไม่ปรากฏเค้าของความเจ็บป่วยอย่างที่ท่านได้ออกตัว เจ้าประคุณผู้ถูกรุมเร้าด้วยโรคปอด โรคสมอง โรคมะเร็ง และอีกนานับประการ จนทราบกันว่าท่านมักจะต้องทนไออย่างยาวนาน หรือหนุ่ย สมองจนไม่อาจหลับนอนได้เป็นเวลาหลายวัน หลังจากการพูดยาวๆดูจะบันเทิงในธรรม เปล่งเสียงเสนาะชัดถ้อย เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างหัวข้อธรรมและภารกิจของหออย่างกระจ่างสง่างาม สมกับภารกิจที่พระพุทธเจ้ามอบให้แก่พระสงฆ์สาวก แม้เธอทั้งหลายก็จงเป็นผู้มีอุปการะมากแก่พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายจงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศแบบการครองชีวิตอันประเสริฐ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้นเถิด คงไม่ผิดหากจะเข้าใจว่านี่คือกำลังของสมาธิและความตั้งใจอุปการะหอจดหมายเหตุของเจ้าประคุณอาจารย์ เพราะทันทีที่สิ้นสุดธรรมสาธยาย ท่านก็ดูหมดแรงไปในทันตา ถึงขนาดนั่งนิ่งไปพักหนึ่ง บอกว่ารู้สึกหวิวขึ้นมา ในขณะที่ลูกศิษย์ผู้ดูแลต้องให้สัญญาณแก่พวกเราว่าน่าจะพอสมควรแก่เวลาและกำลังของอาจารย์แล้ว เรื่องที่เจ้าประคุณประยุทธ์พูดและฝากฝังแก่หอจดหมายเหตุนั้น มีหลายเรื่องและรายละเอียด แต่เรื่องหนึ่งก็คือการสร้างสรรค์สังคมรมณีย์ ท่านบอกว่าธรรมชาตินั้นเป็นรมณีย์ในตัวอยู่แล้ว เพียงคนไม่ไปทำลายก็ปรากฏเป็นรมณีย์ตามสภาพ แต่เหนือไปกว่าความรมณีย์ของสิ่งแวดล้อม ก็คือรมณีย์แห่งบุคคล ไม่ว่าบ้าน ไม่ว่าป่า ไม่ว่าที่ลุ่ม หรือที่ดอน ผู้ไกลกิเลสอยู่ที่ไหน ที่นั้นไซร้เป็นถิ่นสถานอันรมณีย์ ท่านยกพุทธพจน์ ดังนั้นหอจดหมายเหตุพุทธทาสหรือสวนโมกกรุงเทพในบริเวณสวนรถไฟ ที่ สิบสอง ปีนับแต่ก่อตั้งในวันนี้ อาจเรียกได้ว่าสำเร็จขั้นต้นของการเป็นสร้างสวนที่รื่นรมทั้งตาและใจแล้ว เป้าต่อไปก็ควรจะเป็นการทำสังคมให้รมณีย์ผ่านการสร้างบุคคลรมณีย์ ส่วนในบริบทอื่นประโยคนี้อาจฟังเป็นเหมือนการเล่นสำนวนแบบงามๆ แต่ไม่มีความหมายจริงแท้อะไร แต่เมื่อได้ฟังประโยคนี้ขณะนั่งอยู่บนเสื่อที่ปูบนพื้นดินแบบแข็งๆ ในร่มผ้าสแลนที่ผักผ่าวไปด้วยไอแดด จนแม้มองไกลออกไปนอกร่มยังแสบตาด้วยความจ้าของเวลาบ่าย ห่างไกลจากความรู้สึกรมณีใดๆของธรรมชาติ แล้วหันกลับมามองท่านเจ้าประคุณประยุทธ์ ก็จะพบว่าประโยคนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สำนวน เพราะภิกษุในวัย แปดสิบห้า ที่นั่งอยู่ในสภาพแวดล้อมระอุเดียวกันกับเรา แถมยังอาจจะระอุเสียกว่า เพราะท่านต้องนุ่งห่มเป็นปริมณฑลเรียบร้อยด้วยจีวรหลายชั้น แต่สีหน้ากลับมีแต่ความผ่องใสอิ่มเอิบ เหมือนดั่งคนอาบน้ำมาใหม่ๆ ไม่ร้อนด้วยอากาศภายนอก และไม่ลนด้วยความเร่งรีบภายใน กระแสความเมตตาของท่านเอ่ยอยู่ในธรรมบรรยาย หรือคำถามไถ่อนุโมทนา สำนวนของท่านอย่างเช่น เออ เอาละนะ เอาละนะ เราได้รู้แล้วว่า ทีนี้ลำดับต่อไป ที่รีแคปหรือว่าสรุปประเด็นกลั้วไปกับการหัวเราะในลำคอน้อยๆ ทำให้คนที่นั่งอยู่ได้ประจักษ์ว่า บุคคลรมณีนั้นเป็นสารตั้งต้นของแดนดินที่รมณีได้เช่นไร ตราบที่บุคคลเช่นนี้ดินแดนแห้งแล้งก็ยังสดชื่นขึ้นมาได้ ในขณะที่แดนสวรรค์เพียงใด หากไม่มีคนแบบนี้ ก็คงสวยงามแต่แร้นแค้นไม่รื่นรม จะบอกว่าเราอุปทานไปเองด้วยศรัทธาส่วนตนก็ตามที แต่เท่าที่เห็นบุคคลรมณี หรือคนที่ดูเย็นโดยไม่ต้องใช้แอร์หรือว่าร่มไม้นั้นมีอยู่ และเป็นไปได้จริง บางทีในโลกที่เราพยายามจะทำให้หายร้อนกันให้ได้ สิ่งที่เราต้องการอาจเป็นคนเย็นๆ อย่างที่ท่านเจ้าประคุณอาจารย์ทำให้เห็นนี่เอง ถือว่าบทความนี้ยาวมากๆเลย แล้วก็เขียนในลักษณะที่เป็นเหมือนดั่งนิยาย ดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังแล้วตีความหมาย เพื่อนๆช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ทีนะคะว่าในการนี้การที่ทางเพจนี้ทางเพจของพระพุทธศาสนา ได้ลงบทความนี้แล้วมีการตบท้ายด้วยรูปของเจ้าคุณพระเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากจะสื่อถึงอะไรมีนัยยะสำคัญอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือไม่ ในยามนี้นะคะที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของนางในเนาะแต่เจ้าคุณพระก็หายไปนานแล้ว แต่ทำไมเพจนี้ถึงได้หยิบรูปนี้ขึ้นมา โพสต์เกี่ยวกับบุคคลรมณี จะเป็นเพียงแค่โพสต์ที่ได้บรรยายถึงความเป็นเจ้าประคุณอาจารย์เพียงแค่นั้น
สิ่งสำคัญคือ
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว
สิ่งสำคัญคือปล่อย
อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ทั้งกายและ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า
ใจ ไม่มีอะไรเป็นของ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางที่เดินคนเดียว ทางที่ไม่มีใคร ทางที่รู้กายรู้ใจ จะสลายความทุกข์ให้หมดไป